Good evening สวัสดีครับ วันนี้พี่หมีก็จะมาพูดถึงเรื่องของ verb to be กัน เป็น verb ที่อยู่คู่กับเด็กไทยมาตั้งแต่ประถม อยู่กันมานานแสนนานเลยทีเดียว วันนี้พี่หมีก็จะมาบอกว่าเอ้ย verb to be เราจะเจอได้ที่ไหนบ้าง มาดูกัน มาเริ่มเลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่า be เนี่ย verb to be เนี่ย มันไม่ใช่กริยาที่ผันแล้ว มันเป็นกริยาที่ยังไม่ผันหรือเรียกว่า infinitives เป็นกริยาที่ไม่เปลี่ยนรูป ไม่ผันรูป หมายความว่าอะไร หมายความว่า ไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ed ไม่เติม ing ไม่เปลี่ยนรูป และไม่ผันตาม tense ต่างๆ ก็คือเป็น verb to be นี่เองนะครับ ไม่ผันอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าที่เราเรียนกันมา มันคือกริยา 3 ช่องที่ได้รับการผันมาแล้วเนาะ verb ช่อง 1 หรือ present เราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมนะฮะ verb ช่อง 1 มี 3 ตัว is am are ถ้าเกิดประธานเป็นเอกพจน์ใช่ไหม ถ้าเกิดประธานเอกพจน์ใช้ is ใช่ไหม ถ้าเกิดประธานเป็น I I เท่านั้นใช้ am ถ้าเกิดประธานเป็นพหูพจน์ใช้ are ถูกไหมเราเรียนกันมาตั้งแต่ไหนๆแล้วนะครับ ทีนี้ verb ช่อง 2 ก็คือ past รูปอดีตนะรูปอดีตนะครับ is am จะถูกรวบกลายเป็น was เป็นรูปอดีตที่เป็นประธานเอกพจน์รวมถึง I ด้วย รูปประธานพหูพจน์ปุ๊บ are จะกลายเป็นแค่ were แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปถึงช่อง 3 ปุ๊บนะครับ was กับ were ถูก reform ใหม่กลายเป็น been is am are was were been คุ้นไหมคุ้นนะครับ เห็นกันทั่วๆไปนะครับ แต่ช่อง 1 คือ is am are ช่อง 2 คือ was were ช่อง 3 คือ been 3 ช่องนี้คือกริยาที่ผันตาม tense เรียบร้อย ส่วน be เป็นกริยาที่ไม่ผันตาม tense ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เติม ไม่ตัดอะไรทั้งนั้น โอเคนะ ทีนี้หน้าที่หลักของ verb to be คืออะไรเอ่ย มักจะเป็นการบอกลักษณะแบบนี้ลูก บอกความรู้สึกของอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น he is glad เขาดีใจ I am sick ฉันป่วย แบบนี้เป็นการแสดงความรู้สึกณขณะนั้นหรือในอดีตก็ได้เนาะ โอเค ต่อมา เป็นการแสดงสิ่งที่เรียกว่า state of being เป็นการแสดงสถานะของสิ่งของสิ่งหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งณขณะนั้น เช่น Jason was a doctor. เจสันเป็นหมอแต่เป็นในอดีต เป็นการแสดงสถานะในอดีต แสดงสถานะในอดีตนะครับ We are students. พวกเราเป็นนักเรียน are ในรูปปัจจุบันเป็นการแสดงสถานะในปัจจุบันว่าเราเป็นนักเรียน โอเคนะ ข้อ 3 มันจะอยู่ใน continuous tense เป็น tense ที่มีการกระทำต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นต่อเนื่องตั้งแต่อดีต ต่อเนื่องในปัจจุบัน ต่อเนื่องในอนาคต เจอหมด ถ้าเกิดในปัจจุบันก่อน ก็คือ present continuous เนาะ I am eating rice. ฉันกำลังทานข้าว รูปอดีต I was eating rice. รูปอนาคต พอรูปอนาคตจะมี will มาช่วย I will be eating rice. แต่สามอันนี้เป็น continuous tense ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประโยคแรกที่เป็น past continuous ประโยคที่ 2 ที่เป็นประโยคแรกขอโทษ ประโยคแรกเป็น present continuous นะครับ ประโยคแรกเป็น present continuous ประโยคที่ 2 เป็น past continuous ประโยคที่ 3 เป็น future continuous โอเคนะ present past future present continuous past continuous future continuous เจอ verb to be อีกอันนึงที่อยากจะให้รู้ก่อน เจอในสิ่งที่เรียกว่า passive voice ประโยคกรรมวาจก ไม่รู้จักละสิ มันเป็นประโยคที่เน้นกรรมเป็นผู้ถูกกระทำนั่นแหละลูก เช่น English is spoken is บวก verb ช่อง 3 เห็นไหม verb to be บวก verb ช่อง 3 เนาะช่อง 3 โครงสร้างหลักๆของ passive voice นะครับ ย้ำว่าโครงสร้างหลักๆ คือ verb to be บวกช่อง 3 โครงสร้างหลักๆ คือ verb to be บวก verb ช่อง 3 ที่เหลือผันตาม tense เอาเอง ที่เหลือผันตาม tense เอาเองนะครับ แบบนี้เลยเนาะ The car was demolished.
รถถูกทำลายนะครับ รถถูกทำลาย เห็นไหม verb to be บวกช่อง 3 เนาะ verb to be บวกช่อง 3 ที่เหลือผันตาม tense เอาเองนะครับ นี่เป็น 4 ข้อใหญ่ๆ ที่เราเจอ เป็นการแสดงความรู้สึก 1 แสดงสถานะณขณะนั้น 2 เจอใน continuous tense 3 เจอใน passive voice 4 เป็น 4 ข้อหลักๆ หลักๆ นะ ส่วนเรื่องของการผันง่ายๆเลยถ้าเกิดประธานเป็นเอกพจน์ เอกพจน์นะ ใช้ is ถ้าประธานเป็น I ย้ำว่า I เท่านั้น I เท่านั้นใช้ am ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ก็คืออาจจะมี I และคนอื่นก็ได้ หรือคนอื่นอย่างเดียวก็ได้ เราใช้ are นะครับ นี่คือช่อง 1 ช่อง 2 is กับ am จะถูกรวบเป็น was ทั้งหมด เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ทั้งหมดในรูปอดีตใช้ was ประธานเป็นพหูพจน์ในรูปอดีตก็ใช้ were แต่ช่อง 3 จะถูกฮุบมาเหลือแค่ been อย่างเดียวเท่านั้นโอเคนะ โอเค เทปนี้มีเทปเดียวครับผม verb to be มีเทปเดียวนะครับ ใครมีคำถามก็สามารถถามได้เลยนะครับ สามารถถามใน IG จะแจกไปเรื่อยจนกว่ายอดฟอลจะเพิ่มขึ้น <laughs> IG นี้นะครับ หรือว่าถามในไลน์ก็ได้นะ โอเค วันนี้เรียบร้อยนะครับ ใครมีคำถามก็เข้ามาถามได้นะ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ บ๊ายบาย